สวัสดีครับ วันนี้อัญญาบอนสีจะพามา เก็บเกสรบอนสีนะครับ เมื่อคืนที่เราผสมไปแล้วนะครับ ทำการผสมไว้ตัวนี้เป็น ธาตุบางแก้วนะครับ เกสรยังไม่ฟูนะครับ แต่ตัวนี้เป็นศิลาหุ้มทองหน้าเขียวนะ ศิลาหุ้มทองหน้าเขียว อันนี้ก็ธาตุบางแก้ว รอผสมนะครับน่าจะบานพรุ่งนี้เพราะ กลีบดอกตัวนี้นะครับเริ่มออกขาวๆนะครับ ก็จะหมายความว่าใกล้จะพร้อมผสม แล้วยิ่งกระเปาะด้านล่างนี่ครับป่องออก เขาก็จะแสดงว่าเขาพร้อมผสมนะสังเกตได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น เกสรของแหลมทองนะครับ ด่างนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ธาตุบางแก้วนะครับเกสรเขา โดนน้ำฝนนะครับตอนเย็นนี้น้ำฝนตกนะครับเกสรร่วง บางต้นก็ร่วงครับ น่าเสียดายนะครับหน้าฝน ถ้าจะไว้ในตู้เขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ ทางเราก็ มาเก็บนอกตู้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมวิธีเก็บเกสรนะครับ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะครับ พับให้เป็นรูปกลวยนะครับ พับให้เป็นรูปกลวยแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าเกสรของบอนสีนะครับ จะร่วงค่อนข้างง่ายนะครับ เราก็พับเป็นรูปกลวยแล้วก็โน้มเกสรลงมานะครับ ก็แล้วก็ดีดนิดนึงนะครับ เกสรของบอนสีก็จะร่วงลง ที่กระดาษประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเก็บไปไว้ใน วัสดุทึบแสงเก็บไว้ในช่องเก็บแช่ไข่ก็ได้ไอ้ถาด สามารถเก็บได้นานหนึ่งเดือนนะครับ หรือจะใส่วัสดุดูดความชื้นก็ได้ที่แถมมากับ ขนมนะครับ ตัวนั้นก็จะช่วยให้ เกสรของบอนสีไม่ติดกันนะครับ ถ้ากรณีมีความชื้นเกสรของบอนสีก็จะเหนียวติดกัน เวลาที่เรามาป้ายที่ เกสรตัวเมียนะครับ เขาก็จะ มีลักษณะเหนียวเหนียว ไม่ฟุ้งเป็นฝุ่นละอองทำให้การผสมพันธุ์ ผสมเกสรไม่ค่อยติดนะครับ วันนี้เคล็ดลับดีๆของจากอัญญาบอนสี มาฝากนะครับ สวัสดีครับ